ศาสตร์มืดต้องห้ามสามารถทำให้ผู้ที่ใช้เคล็ดวิชามีพลังที่เหนือกว่าคนทั่วไปได้ การจะใช้เทคนิคเช่นนี้ต้องพึงระวังเป็นอย่างมาก เพราะอาจจะทำให้ถึงฆาตได้ ศาสตร์มืดต้องห้ามเป็นเคล็ดวิชาที่ขัดต่อกฎทางโลกและสวรรค์ เพราะว่าแบบนั้นผู้ใช้วิชาศาสตร์มืดต้องห้ามจึงได้มีการเปลี่ยนแปลง โดยปกติแล้วศาสตร์มืดต้องห้ามไม่สมควรมีอยู่บนโลกใบนี้ แต่หลังจากที่ข้าได้ค้นพบสุสานจักรพรรดิและหอคอยอสุราข้าก็ไม่แปลกใจเลยที่จะมีศาสตร์มืดต้องห้ามปรากฏอยู่บนโลกใบนี้ สมบัติล้ำค่าเช่นนี้ต้องเป็นผู้เยี่ยมยุทธในสมัยก่อนที่หลงเหลือไว้ และผู้ที่ได้ค้นพบมันถือว่าเป็นคนที่โชคดีมาก ถึงแม้อาณาจักรทั้งเก้าจะมีแต่พวกขยะเต็มไปหมด แต่ก็ยังดีที่ในสมัยก่อนยังมีผู้ที่โดดเด่นปรากฏตัวออกมาให้เห็นบ้าง ผู้ที่สร้างศาสตร์มืดต้องห้ามส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้ที่โหดเหี้ยม และก็กระหายในเลือด และคนผู้นั้นจะต้องอยู่ที่ใดที่หนึ่งในอาณาจักรทั้งเก้าแน่นอน ต้านต้านงั้นก็แสดงว่าเหยียนลู่อยู่นางฝึกปือศาสตร์มืดต้องห้ามสินะ ต้องไม่ผิดแน่นางจะต้องฝึกปือศาสตร์มืดต้องห้ามเป็นแน่แท้ นางปกป้องร่างกายของนางราวกับหยกแก้วล้ำค่า หลังจากที่พรหมจรรย์ของนางถูกทำลายลงไป กายของนางจึงเปลี่ยนแปลง ตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องยากที่นางจะมีชีวิตต่อได้ ไม่จริงนะหรือว่านางจะตายเพราะว่าข้าเป็นเหตุ หรือว่าเจ้าเพิ่งมารู้สึกผิดอย่างนั้นหรือแต่ว่าเจ้าภาวนาให้นางตายจะดีกว่านะ ทำไมล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดนางกลายเป็นปีศาจกระหายเลือดโดยสมบูรณ์ คนแรกที่นางจะสังหารนั่นก็คือเจ้ายังไงล่ะ เอ๋ย งั้นรีบกลับดีกว่า ข้าฉู่เฟิงรู้สึกละอายใจยิ่งนัก การที่ข้ากลับมาก็เพื่อมารับโทษ ไปซีเจ้าออกไปก่อน ข้ามีเรื่องที่จะต้องพูดคุยกับฉู่เฟิงสักหน่อย เรื่องของเหยียนลู่อยู่เจ้าอย่าได้เอาไปบอกใครเป็นอันขาดล่ะ เจ้าค่ะ ลู่อยู่นางเป็นสตรีที่ค่อนข้างก้าวร้าวและแข็งกระด้าง ฉู่เฟิงข้ารู้สึกดีใจที่เจ้ามายอมรับความผิดด้วยตัวของเจ้าเอง เจ้าพอจะบอกข้าได้หรือไม่ว่าลู่อยู่ตอนนี้นางอยู่ที่ใด ข้ากลัวว่านางจะทำอะไรโดยที่ไม่ยั้งคิด ขอรับ อันที่จริงแล้วข้าได้ทำไม่ดีกับนาง และนางก็ได้คลุ้มคลั่ง อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง ฉู่เฟิง เจ้ารู้หรือไม่สาเหตุที่ร่างกายของลู่อยู่เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นเพราะอะไรกัน ข้าต้องขออภัยด้วยหากข้าพูดตามตรง นี่ไม่ใช่เพราะโอสถวิเศษ แต่น่าจะเป็นวิชามาร ถ้าข้าอธิบายไปว่าเป็นสารมืดต้องห้าม ท่านเจ้าสำนักดรุณีหยกคงไม่เข้าใจที่ข้าพูดเป็นแน่ อ๋อ มีหน้าล่ะ ข้าพอจะไปติดประต่อเรื่องทั้งหมดได้แล้ว ผู้อาวุโส ถ้าเกิดท่านรู้อะไรก็บอกข้ามาเถอะ คือว่า ย้อนกลับไปเมื่อสมัยผู้ก่อตั้งสำนัก สาเหตุที่สำนักของเราถูกสร้างบนหุบเขาเช่นนี้ ก็เพราะว่าบนยอดของหุบเขามีสารมืดอยู่ชนิดหนึ่ง มันถูกสลักไว้บนยอดหุบเขาไม่มีใครสามารถเอามันออกไปได้ มันจึงอยู่แบบนั้นมาโดยตลอด เพื่อปกปิดเรื่องสารมืด ผู้ก่อตั้งสำนักจึงได้สร้างสำนักขึ้นมาและเปลี่ยนกฎในการขึ้นหุบเขา ให้มีเพียงแค่คนในสำนักเท่านั้นที่จะสามารถขึ้นมาที่นี่ได้ สารมืดเป็นเคล็ดวิชาที่มีความลึกลับเป็นอย่างมาก ไม่มีใครเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ มีเพียงแค่ผู้ก่อตั้งเท่านั้นที่สามารถเข้าใจมันได้ นางเคยกล่าวเอาไว้ถ้าเกิดสำนักมีศิษย์ที่โดดเด่นคนผู้นั้นจะได้สิทธิ์ในการฝึกปรือเคล็ดวิชาศาสตร์มืด พอข้าได้ยินเจ้าพูดข้าก็จำเรื่องนี้ได้ทันที หลังจากที่ลู่อยู่เห็นศาสตร์มืดครั้งแรกนางก็มีความสุขมาก ลู่อยู่เจ้าจะไปไหนกัน ไม่มีอะไรเจ้าค่ะ ข้าแค่จะไปฝึกปรือวรยุทธ์ อาจจะเป็นไปได้ว่านางสามารถเข้าใจศาสตร์มืดได้อย่างถ่องแท้ ผู้อาวุโส ข้าขอเข้าไปดูศาสตร์มืดต้องห้ามได้หรือไม่ ถามได้ดีจริงๆเลย เจ้าอยากจะไปดูอย่างนั้นเหรอ ขอรับ หลังจากการประลองงานประชุมร้อยสำนัก เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปนะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ฉู่เฟิงเจ้าทำอะไรกับศิษย์พี่เหยียน เจ้ามันเป็นปีศาจ เหอ เอ๊ะ ใช่แล้วข้ามันปีศาจทางที่ดีเจ้าอย่ามายั่วโมโหข้าจะดีกว่านะบังอาจไม่เช่นนั้นข้าจะทำลายพลังยุทธของเจ้าและจับเจ้าไปขายในหอนางโลม ปัก รอบชิงชนะเลิศงานประชุม100สำนัก เจ้ารู้เหตุผลหรือไม่ว่าทำไมสำนักดารุณีหยกถึงได้ถอนตัวออกไปข้าเองก็ไม่รู้เช่นกันแต่ข้าไม่เห็นแม่นางลู่อยู่มาได้สักพักแล้วนะข้าได้ยินมาว่าเจ้าสำนักดารุณีหยกต้องการสร้างความสัมพันธ์กับสำนักมังกรคามจึงจับให้ลู่อยู่แต่งงานกับฉู่เฟิงฉู่เฟิงอีกแล้วหรือมันเป็นใครกันแน่นะหรือว่าที่ลู่อยู่หายไปจะเป็นเพราะเรื่องแต่งงานช่างเป็นสตรีที่น่าสงสารยิ่งนักถ้าข้าเจอมันข้าจะสั่งสอนบทเรียนให้กับมันสักหน่อย อย่าไปคิดมากเลยการประลองจะเริ่มขึ้นแล้วขอรับท่านเจ้าสำนัก ตุ่ม ขนาดเจ้าสำนักยังพ่ายแพ้เลยผู้ชนะได้แก่ตูกูโอหยุนเฮ้เย่ การแข่งขันคัดเลือกศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดและเจ้าสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดได้ถูกคัดเลือกไว้เรียบร้อยแล้วพวกเขาก็คือศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดเฟิงห้าวเจ้าสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดตูกูโอหยุนสำนักเมคาไร้กาจยิ่งนักสามารถเอาชนะเจ้าสำนักน้อยใหญ่และกลายเป็นสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดศิษย์อันดับหนึ่งของสำนักเมคาสามารถเอาชนะเจ้าสำนักได้จะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว นั่นมันสำนักมังกรคามผู้ที่ได้สิทธิพิเศษพวกมันกำลังเข้ามาประลองกับเจ้าสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดและศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดข้าอยากจะเห็นสำนักมังกรคามเสียหน้าเต็มแก่แล้วคิดไม่ถึงเลยว่าพวกมันจะกล้าออกมาแบบนี้ข้าคิดว่าพวกมันจะหนีไปแล้วเสียอีกนะออกมาแล้วเจ้าสำนักหลี่ถ้าเกิดท่านสามารถเอาชนะตู่กูโอหยุนได้นามเจ้าสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดจะเป็นของท่านและสำนักมังกรคามจะได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรชิงโจวไม่ทราบว่าท่านจะรับคำท้าหรือไม่ถ้าเกิดข้าไม่รับคำท้าจะถือว่าข้าแข็งแกร่งที่สุดได้ยังไงกันล่ะเจ้าสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับข้านั้นไม่ได้สำคัญเลยถ้าเกิดมันจะไปตกเป็นของศิษย์ข้าก็ไม่ติดขัดอะไรหรอกถ้าอย่างนั้นข้าหลี่ฉางชิงขอรับคำท้าทายฉู่เฟิงจะลงไปก่อนเดี๋ยวข้าจะเป็นคนสั่งสอนตู่กูโอหยุนผู้นี้เองขอรับการประลองระหว่างเจ้าสำนักเริ่มขึ้นณบัดนี้ เจ้าสำนักหลี่มือและเท้าไม่มีตาถ้าเกิดข้ารุนแรงกับท่านอย่าได้โกรธข้าล่ะมือและเท้าของข้าก็ไม่มีตาเช่นเดียวกับเจ้าถ้าเกิดข้ารุนแรงเกินไปเจ้าก็อย่าได้ถือโทษโกรธชายชราผู้นี้ล่ะเตรียมรับมือฝึบฟิวอะไรกันผู้อาวุโสคนนี้รวดเร็วมากข้ามองไม่เห็นร่างกายของเขาเลย